ต่อกันด้วย อี พี สองนะคะ มีเฮมีฮาบกค่ะ มาเฮ็ดบุญอยู่วัด มาเอิ่นมาดายหญ้าอยู่วัดค่ะ จับบันไดให้ให้หน้าดูลูก
ได้ไงบ่
งานงานนี่ก็ลงงานทั้งพี่ก็ตัดมองนี่ละ
นี่บ่ครับ
บ่ตัดใหญ่เลย
นี่นะ
อู
ไงไง
เออ้ นั่นละ
เอาออกปานนั่นบ่ค่ะ
เอาเร็วๆเด้อมดแดงสมหลายเด้อ
เอาออกหลายปานนั่นบ่
ได้จ้าดีๆ
ให้อยู่เลยเขาอยู่
เรือมันแถวห่าง
เออข้าอยู่เลยเขามดแดงกำลังแตก
เฮ้ยเหมียวลบออกเหมียวออกจานออก
ไปฮับไปฮับ
ลบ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 
ไปฮับไปฮับ
มา
โอ้ยมดแดงหลายก็ยังสิหับวันนี้เนี่ยเร็วๆเด้อน่ะแดง มดแดงกำลังแตกออกมาแล้ว
อัน
สองหัง
พุ่น แก้แก้ไปกองไฟหุ่นเด้อเอาไปเหนียว
เปล่าเด้อเปล่าเด้อ
ท่านบ่คู่ยอดบ่อื้อกะหักหมดตัว
หางรวดเขาสิได้เอาเมีย
บ่อยหักมันก็บ่เหมือนดอกมันหลายยอดอยู่
แสดงว่าพวกหนู
โอเค
พวกหนูอยากได้จักสิบจักเศร้ายอดเออ
มันมีหลายยอดอยู่เอาไปแกงหน่อไม้น่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เมื่อไหร่ว่าจะตัดเครื่องอยู่ ตัดหญ้า
<laughs>
เรา
ไม่จันห้างมา
หังหังยายจันหัง
ไม่จันห้างเร็วเร็วเร็ว
ไปยายจันลากเลย
เร็วเด้อ
หามไป
อ๋อขาดแล้ว
ไม่ลากออกไปทางนี้ลูกลากออกไปทางนี้ก่อนลากออกไปทางบักละ
เอาลงไปนี่ก็ได้นี่
เร็ว
เออ โอ้ยหลานชายข่อยผู้รอ
ไปเลย
น้ำใจดีเฮ็ดบุญนี่ตั้งหากเอาลากลูกลากลากลาก
เอาเข้าไป
ซอยซอยกัน
ไปพี่ไปพี่ไปพี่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 
ไปทางพุ่นลูก
เร็วเร็วสร้างหมดแดง
พุ่นกองไฟอยู่พุ่น
สามมาทางนั้นอวยเลยลูกอวยเลย
มันจะแตกห้าง
อันนี้ป่ะ
เออ
อวยซอยกัน
ตัดตำตำตัดตำตำ
ลากไปกองไฟพุ่นเหมียว ไปลากไป ผู้นี้แหละผู้สีเขาสีน้ำให้ไทบ้านเฮากิน <laughs> บ่มีผู้นี้บ่ได้กินข้าวหมดหมู่บ้าน
โอ้สร้างภาพที่นี่ถ่ายวิดีโอบุนี่เนี่ยแสดง
ชื่อ <laughs> ไปแม่จันไปแม่จัน
เอาตัดเล็บออกเหมือนนั่น
ท่านบ่ครู
เออให้ล้วนเลย
หนูลงช่อง YouTube พุ่นนี่น่ะ
โอ้กิจกรรมเด้อ
เออ
กิจกรรมสร้างภาพ
เออ หนูลงช่อง YouTube พุ่นนี่น่ะ
สร้างภาพกัน
ไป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  เหี่ยวตอนนี้เหี่ยวเขามี เอฟ ซี แล้วเด้นี่เขามีแฟนคลับแล้วเด้นี่
เออ
โอ้เอาเกี้ยงไปนี่บ่ตายหวะ
มาที่ไต
พวกอย่างเราคู่เขาจะปลูกกัน
แห้งขึ้นดี
เดี๋ยวนี้ถ้าเขากำลังเฮ็ดกันเอาไปปลูกเป็นดอก
อ๋ออ๋อมีแต่ดอกบ่บัดนี้น่ะ
พวกจาน
ต้นจานเด้นี่ค่ะเพิ่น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 ตัดต้นจานเด้นี่
อยู่มองมันนั่นไหม อยู่มองซ้ำมันไหม ตัวละสามหมื่น
ปา
อืมไม่หาต้นจานขายเฮาลูก
ด
ต้นละสามหมื่น
อัน
เจ้าปลูกกันบ้านนั้น
สิบต้นก็สามแสนแล้วเศร้าต้นได้แต่งเมียพอดี
เอาเก็บไปหมดน่ะงางาเก็บไปหมด
หมดแดงอยู่ครับพ่อครู เออ
ไปไปผูกแขน
ผู้สิลกหญ้าเตี้ยสิลก
ไปผูกแขนให้ยายอัน วัด บ่รับรู้
มารับรู้เลยครับ
บ่รับรู้ บ่ฮ้อนบ่หนาวแล้ว
อืม ท่านพระครูออกไปผูกแขนคนป่วยอยู่โรงพยาบาล
บวมบ้าเนี่ย ผู้บอกไงหนึ่ง นี่แต่น้ำแหละเนี่ยมึง
แม่ยังอยู่บ้าน
อืม
อ่ะ
เก็บไป
นั่นมึงหนัง น่าจะให้หมดลูก
เก็บไปเมื่อนั้น
เก็บเก็บเก็บก่อนลูกไม้เก็บซอยน้องก่อนลูก เก็บออกไปซอยน้องก่อน อันนี้คือ อี พี ที่สอง
เสียงานแล้วหมด
ง่ายมองหันแล้วมันเสียไปได้แล้วมองนี่
ง่ายง่ายตามโฮมง่ายตามโฮม
พี่พี่พี่เอามุมพี่
ง่ายมองเอื้อนแล้วมองนี้มันเสียไปได้แล้วมดแดงลงแล้ว
โอ้ยน้ำบังเสียงาไปเลย
<laughs> เอาท่านมาคู่บ่ได้ว่าจะให้แล้วมือสองมือได้ค่ะ
มาวัดดูให้ไหนคนนี้ว่านั่นให้ดีแล้ว
เออ ว่าเป็นอาทิตย์พอดีฟังนี่ฟังนั่นแล้วฟังนี่เกิด
ได้เอฟได้เอฟซีเพิ่มบ่
จ้าเพิ่นเพิ่น
สร้างภาพ ไทยไทยให้ไปติดทำธาตุน้ำหยัง สร้างภาพเป็นคนดี
ไอ้แปลว่าท่านพระครูบอกไปเสียหยาอ้วนว่า เมื่อว่าบอกเพิ่นผู้เดียวเด้
ไปปลูกกล้วยต่อกันครับ
อืม
อันนี้วัดเฮาค่ะ
นี่
กว้างค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ก็นี่ เก็บกินหมักม่อนน่ะ ไม่ซ้ำๆหวานนี่
หมักมอมมะลิ
ไปวัด
อ้วนอ้วน จ้ะ ปลูกกล้วยผู้ใดใดจัดพุ่มนั่น
มันจะโดนมาแห้งหรอว่าเดี๋ยวจะเชื่อ
นั่นละพุ่มนั่นละ นั่นต้นหนาเลย
วิตามินซี
นี่นะนะเลย
ไหม ตั้งแต่เอาไหมลง YouTube อ่ะ นี่ผู้สาวมาถามหาหอดบ้านเลยว่ะ จริงๆเด้ มีแฟนคลับมาหอดบ้านเลย วันนี้เขาเอาขนมมาฝากไว้ที่บ้านอานะ
ไม่รู้
เขาบอกว่าให้หนุ่มคนเสื้อสีเหลืองที่หว่านปุ๋ยยางน่ะค่ะว่าซั่น
อ๋อ
เออ เขาเห็นอยู่ใน
โอ้มีแฟนคลับเราเว้ย
เขาเห็นนั่นอยู่ใน YouTube แล้วอาเหี่ยวก็ได้ของฝากนำอาเหี่ยวก็ได้คือกัน
อะไรยังอ่ะ
เขาแฟนคลับของอาเหี่ยวเขาก็เอามาให้เหมือนกัน
โอ้มีแฟนคลับแล้วไหม
เอาบัดอาคือบ่ได้นำหมู่ว่ะ อาเป็นเจ้าของช่องคักๆเด้
อย่าลืมตะกล้องนะ
แม่เป้งป้า จ้าแม่เป้ง หอยไว้อยู่ทั้งต้นน่ะนั่นอยู่บ้านเฮาน่ะอยู่บ้านอาน่ะขนมอ่ะ
ครับ
เออ โอ้โอ้โอ้
ได้คือลำเอียง
เนาะ
เอาเขามีแฟนคลับด้วยเนาะคือจังได๋สิล่ะ
อาเหี่ยวกับไหมมีแฟนคลับเฉยเนาะอาแปรไม่มีเนาะกับอาเหมียว
ซื้อกินเองก็ได้มั้ง เขามีแฟนคลับได้เฮ็ดจังได ไม่เอาเครื่องสำนีไปหาคุณดู
อวยขึ้นมาลูกอวยเครือขึ้นมา ไม่ได้ไปกรีดยางบ่ลูก
บัว มันไปเฮ็ดเวียกเลยที่นั่น
อ๋อ เอาบ่แม่นปปคติเป็นอบตประกาศหรอบ่อยู่นี่
อบจ เปลี่ยนสมาคมแล้ว
ครบบ่ได้ครบบ่ได้ ขาดออกเลย
อันนี้มันอันนี้มันขาดแล้วเหรอ อู้ยอดนั่นไหม
นี่ดึงขึ้นอีกไปไหม เอาเป็นภูมิเลย
เขาเด็ดเอายอดเลย
เอาเป็นภูมิเลย พลังงานละ
เออเออเพิ่นอนุญาตอยู่ยอดเดี๋ยวขอชิเด็ด
เออ นั่นละ
เอางั้นไหมมาไหมมาเด็ดยอดอือให้อาก่อน
เออ
แล้วค่อยจบคลิปนี้ให้อา
ไป
มา
ยอด ยอดเป็นว่า
ยอด
เออยอดบักอือมา ในกระเป๋าอาบ่มีมีดว่ะ
กระเป๋าโอ๊ยกระเป๋าออก
สิให้ร้านไส้เด็ดยอดบักอือให้ค่ะ คือสิแซ่บคักว่ะ อือสิแกงใส่หน่อไม้ อึ๊บ
กินน้ำมา
ว้ากินเลยลูก
ยังป่ะ
นี่เป็นรถโอชาเลย
มาลูกมา
หอมหอม
คืออะไรเนี่ย
เอายอดนี้ลูก เราเน้นใหญ่ๆยาวๆขาวๆอวบๆ เอาเอาเอาสองป่องป่องนี้ เอาตรงนี้เออ
อืม มันไม่มีดเหรอ
บัวแล้ว เออลูก
เก็บตัว
เด็ดลูกเด็ด จ้าเออเอาประมาณนั้นแหละเออ
เนี่ยช่วยมันถือแค่ว่าโหลดนี่
ไป นี่มันเลื่อยออกมานี่ลูก
ถือกันว่า
ยอดยอดสันบ่เอาบ่งามเขาต้องกินของงามๆ <laughs> นี่ลูก บ่ปานนั้นบ่ปานนั้นเออนี่ละ
นี่แล้วก็เสียไปหนีจ้ะ
เออ
มันหอมกันเลยแม่มันได้หอมแม่ มันหอมแล้วมัน
นี่ลูก นี่ประมาณนี้ เพราะว่ามันออกลูกแล้ว ท่านพระครูอนุญาตแล้วนะคะ ท่านพระครูบอกว่าบ่อืดเก็บเอาโลด มันบ่หมดดอกเราว่า
เอาบักม่อนไทยเออบักม่อนให้อายจะหาห้องหมากในเด้อสุกๆ
ให้หลานชายช่วยเก็บ
เก็บให้อายจะหาห้องหมากใส่กรอบมือมา
อาก็เก็บหลานก็เก็บต้องช่วยกันค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ หยอดงามบ่ค่ะท่านผู้ชม
แล้วเอาตอนนี้เดี๋ยวก็ถึง
อุ้ยมันแทงมือว่ะ
เนี่ยแต่เดี๋ยวมันไม่
แทงบ่ไหม
ก็แทงอยู่
อา อาเด็ดจังไดคือแทงว่ะ
เออ นั่นดิ
<laughs>
กูอาไม่น่าทวงเลย
พอท้วงมันก็มันก็มันก็ทิ่มใช่ไหมไหมไหมมาฟังพี่ไหม ที่มันต้นงาม บักลาเป็นผู้เด็ดบ่ทันบ่ได้คลิปแน่นอนอาหันซ้ายหันขวาแล้วนี่
ดูนะครับ คนเด็ดมันเป็นยังไง
เออดูหน้าคนเด็ด
เด็ดไม่เด็ดก็ดูเอา
คนนี้เด็ดหรือไม่นี่นี่คลิปนี่เออยอดนี่
มันมีทริคนะครับ ในการเด็ด
กระโดดเด็ด
เด็ดโดยไม่ปักมือมันมีทริค
นี่ลูก เพราะว่าอันนี้มีลูกแล้วเราต้องเอายอดมันเออยอดมันนั่นแล้ว
เราจะเป็นรูปนะฮะ
อืมเอาเก็บอันนี้ด้วย นี่ด้วยลูกอวบๆมากกว่าผู้สาวอวบๆแบบนี้ ฮะ
ก็โอ
โอ้ย
โอเค
โอเวอร์เดย์เหรอ
โอ้ ตายแล้ว
<laughs> โอนะครับ โออะไร โอวาริเดส ว่าอยากเสื้อเลยว่านถ่ายคลิปกับอาซ้ำนี่ นี่ไงลูกยอดเนี้ยน่ะ หนูจะมีแฟนคลับ ผู้สาวหลายบ่เจ้านี่
ไม่เยอะ
ไม่เยอะ นี่อีก เอาอัน ผีเซนเตอร์กับตากล่องบ่เข้ากันเลย หันซ้ายหันขวาอยู่ผีเซนเตอร์กับตากล่อง <laughs> เอาเอาท่าเด็ดยอดฟักทองสิ เอาให้มันสุดยอดเหมือนท่าท่า เรามาเด็ดยอดฟักทองนะท่าเด็ดแล้วก็ต้องสุดยอด
โอ้
<laughs> ขาขากลับบ่ได้
เด็ดเด็ดหยอกเด็ดเด็ดยอดบักอือเด็ดยอดบักอือมือเดียวเข้าโรงพยาบาล
อืมนี่ด้วยลูกนั่นอีกยอดหนึ่งมีแต่ยอดงามๆค่ะท่านผู้ชมให้หลานชายมาเด็ดให้เอิ้นเขามาจับบันไดให้พากันตัดต้น เพิ่นให้ตัดต้นดอกทองกวาวก็เลยต้องใส่คนผู้ชายแนงหน่อยไปจบคลิปนี้ให้อาหน่อยเอาเอาเข้ามาจบในร่มหน่อยสิมันร้อนอ่ะ
โอ้
มืดไปมืดไปหามุมก่อนค่ะท่านผู้ชมมืด <laughs>
คนมันมืดอยู่แล้ว
คนมันมืดค่ะไม่ใช่มุมมืดค่ะคนมันมืดค่ะ
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ช่องอ่า
มีเฮ
มีเฮมีฮาบอกกดจุดนะฮะ
ติดตามไหมด้วยนะครับ
ติดตามด้วยครับ
ร้านอาแปะครับแฟนคลับเยอะไหมครับ
ไม่มีครับผม
จริงว่ามีสาวเอาขนมมาฝากไว้ที่บ้านอาเขาบอกว่าเป็นแฟนคลับ
ไม่มี ไม่มี
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย